จากกรณีปัญหาการก่อสร้างรูปปั้นองค์พญานาคของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งภายหลังลุงพลถูกดำเนินคดีข้อหากระทำผิดตามพรบป่าไม้ และกระทำผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ รวมทั้งสิ้น 3 ข้อหานั้น ล่าสุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าตรวจยึด พร้อมปักป้ายประกาศห้ามก่อสร้างบริเวณจุดที่มีก่อสร้างรูปปั้นพญานาค โดยเป็นการปักป้ายแปลงประกาศตรวจยึด ตามคดีอาญาที่ 19/2564 ยึดทรัพย์ที่ 12/2564 ซึ่งพื้นที่ตรวจยึดอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพาน ระบุให้ผู้กระทำผิดพร้อมบริวารออกหรืองดเว้นการกระทำใดๆ ในพื้นที่ตรวจยึดค่ะ ด้านลุงพลพร้อมทนายความตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าเป็นชาวบ้านไม่รู้เรื่องกฎหมาย เรื่องคดีทั้งหมดขอให้ทนายความเป็นผู้ดำเนินการ รู้ว่าพื้นที่นี้เป็นป่าสงวน ไม่มีเอกสารสิทธิ์ แต่การก่อสร้างปลูกสร้างจะไปสู้ในชั้นศาล การสร้างพญานาคนี้ไม่ได้อยู่อาศัย หวังให้คนกราบไหว้ตามศรัทธา หากตั้งตู้บริจาคก็ว่ากันไป ส่วนเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่มาปักป้าย ตนดีใจที่เจ้าหน้าที่มาปักป้ายทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย เรื่องเงินที่ทำไปก่อนหน้านี้กว่า 600,000 บาทไม่ได้เสียดายอะไร เพราะเป็นเงินของ FC และเชื่อว่า FC จะเข้าใจค่ะ